สนับสนุนโดยยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กลิ้งนะครับข้างหลังนี้หนวดกระดิกมาหลายที
ค่ะ
เออ
พี่กันจอมพลัง พี่กันจอมพลังบอกยังไหว ยังไหวแปลว่าอะไร ลุยสร้างถนนเล็กถนนใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะที่จังหวัดสระแก้ว แม้ว่าตอนนี้จะมีดราม่า
อืม
ถาโถมเข้าใส่ดราม่ามาจากสสพี่ไอซ์ไล่ตรวจยิบย่อยเลยยิบจนละเอียดขนาดไหน พี่กันบอกไม่มีปัญหาตรวจสอบได้ครับ
อ๋อ นี่เป็นจุดที่สองใช่ไหม
ทางเข้าครับหนึ่งสองสาม
อ่าสาม
หัวท้ายเราตรงกลาง
หัวท้ายกลาง
ครับผม ใหญ่ถ้ามันเล็กมันไม่ทันมันใหญ่
ตอนนี้ทันอยู่นะ
ทำแบบนี้เป็นการตรวจสอบคือไม่ได้จะตรวจสอบพี่กันจอมพลังแต่ตรวจสอบความไม่ปกติธรรมดา
อืม
เฮียชูก็เลยบอกว่าผ่าน
อืม
คนนี้สสคนนี้สอบผ่านในฐานะเฮียชูเป็นใครมาก่อนจอมแฉ
ค่ะ
อืม
รอบนี้เป็นการแฉภายในกระบวนการรัฐสภา
ดีนะคะ เพราะว่าคนก็เชียร์ให้คุณไอซ์เนี่ยตรวจสอบเลย
ให้ลึกเลยเอา
เออ เอาให้ลึกเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพอจบจากตรวจสอบพี่กันก็ไล่ตรวจสอบคนอื่นๆให้ทั่วเลย
เป็นแบบนั้นดี
มันจะได้เกิดความโปร่งใสกับคนที่เป็นทั้งประชาชน แล้วก็นักการเมืองไทยด้วย เป็นบทบาทที่น่ายกย่องในการตรวจสอบมากๆ แล้วคนที่เวลามีปัญหาเขาอยากจะให้พี่กันช่วยเหลือ ก็ไม่ต้องส่งข้อความไปหาพี่กันแล้วนะคะ
เอาแล้วให้ทำไมฮะ
ก็ส่งไปหาสสรัชนกสิ
อ๋อ เขาต้องรับหน้าที่ด้วย
อ๋อเออ ๆ เพราะว่าสส
เออเพราะ
ทำหน้าที่แทนประชาชนอยู่แล้ว
ฮะ
ใช่ค่ะ หลังจากนี้คนที่มีปัญหาได้รับความเดือดร้อนทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ต้องส่งข้อความไปหาพี่กันแล้ว ในฐานะที่พี่กิ้งเคยทำรายการไม่ได้เคยทำรายการร่วมกับพี่กัน แต่พี่กันไม่มาเลยเพราะว่าเอาแต่ไปช่วยชายแดนเนี่ย
ครับ
อืม
เห็นข้อความบางทีคุณผู้ชมไปดูดิร่วมด้วยช่วยสู้พี่กันจะนั่งอยู่แต่แบบเนี้ยเพราะว่าคนส่งข้อความหาเขาตลอดเวลาไม่ต้องส่งนะคะ จากนี้ถ้าคนที่มีความเดือดร้อนไปส่งข้อความหาสสรัชนกแทนได้เลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดิฉันดีใจและภูมิใจที่ประเทศนี้มีคนจะช่วยเป็นปากเป็นเสียงทำหน้าที่เหมือนพวกเราเลยค่ะ ช่วยเป็นปากเป็นเสียงตรวจสอบเพื่อความโปร่งใส เปิดชื่อเปิดข้อมูลมาได้เลยนะคะ พวกเรายินดีที่จะนำเสนอให้จบจากพี่กันแล้วคุณรัชนกบอกได้เลยว่าจะอยากตรวจสอบใครต่อค่ะ ขอให้การตรวจสอบนี้เป็นไปอย่างเท่าเทียมแล้วก็ทั่วถึงด้วยนะคะ ในขณะที่ชาวบ้านค่ะคุณผู้ชม คนที่เขาเห็นพี่กันจอมพลังอยู่ในพื้นที่ คนที่เขาได้รับการช่วยเหลือจากกันจอมพลัง วันนี้ขอยกตัวอย่างคุณป้าในพื้นที่สระแก้วก็แล้วกันนะ เพราะว่าคุณป้าหลาย ๆ พื้นที่อย่างคนที่เคยถูกน้ำท่วมที่เชียงราย
อืม
ที่พี่กันไปช่วย หรือว่าภาคอีสานเอาเฮลิคอปเตอร์ลงไปช่วยรับเขา ผู้สื่อข่าวเลยยังไปสัมภาษณ์ไม่ถึงตรงนั้นเอาที่สระแก้วก่อน
ฮะ นานหลายเดือนมันกลายเป็นดราม่าดราม่าในทุกมิติไปหมดเลยนะครับดังนั้นดราม่ามันรุนแรงรุนแรงไม่ว่าจะเป็นพี่ไอซ์ก็โดนพี่กันจอมพลังก็โดนคุณสุนัยก็โดนหรือสวอังคณาก็โดนโดยเฉพาะท่านสวอังคณาพี่ต้นข่าวเรือมรินต้องขออนุญาตแบบนี้ขออนุญาตขออภัยเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข้อความที่หลุดลอดการตรวจสอบและคลาดเคลื่อนไปส่งผลให้ข้อความนี้มีปัญหาทำให้ท่านสวอังคณาถูกมอง
อืม
ในแง่ร้ายในแง่ลบพี่ต้นไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากมันเป็นความบกพร่องผิดพลาดที่มันหลุดออกไปแล้วเหตุการณ์นี้ทำให้ท่านสวอังคณาเนี่ยได้รับผลเสียหายถูกมองในแง่ลบในแง่ร้ายดังนั้นข่าวอรุณอมรินทร์ไม่ว่าจะเป็นพี่ต้นพี่กิ้งพี่บอล
ค่ะ
ครับ
ต้องกราบขออภัยท่านสวอังคณาด้วยความจริงใจทั้งหมดนะครับจากรายการข่าวอรุณอมรินทร์นะครับกราบขออภัยพี่อังครับสวอังคณานะครับ
ขออภัยครับ
แล้วขออนุญาตอธิบายต่อว่าเหตุการณ์นี้ไอ้ข้อความที่พูดไปเนี่ย
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่คิดเองนะไม่ได้มาจากการคิดเองแต่มาจากชาวเน็ตตอนนั้นมันแรงมากแรงขนาดไหนชาวเน็ตพูดรุนแรงดุเดือดดุดันกระบวนการทำงานก็เลยเหมือนไปหยิบหยิบออกมาซึ่งไม่ได้มาจากการคิดของพวกเราเองที่ตั้งใจจะใส่ร้ายท่านสวอังคณาอีกส่วนหนึ่ง
เออ
เรื่องนี้มันประมาณนี้แต่ถ้าหากดูทั้งรายการมาประมาณนี้แล้วกระบวนการทำงานของพี่ต้นพี่บอลพี่กิ้งและทีมงานทุกๆคนพี่ๆบกพี่ๆโปรดิวเซอร์ทำงานตามกระบวนการจริยธรรมเนื่องจากเราได้มีการ balance ทั้งสองฝั่งไม่ว่าตอนนั้นตอนนั้นนะฮะที่มันเกิดเหตุพี่กันพี่บุ๋มชาวบ้านส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ท่านสวอังคณาและผู้ให้การสนับสนุนส่วนหนึ่งเท่ากับว่าจริงๆแล้วถ้าดูทั้งรายการนะเรา balance
แต่เห็นว่าเรานำเสนอครบทุกฝ่าย
นำเสนอ
อืม
ครบถ้วนทุกฝ่ายอยู่แล้ว
แต่ว่าเวลาถูกตัดออกไปยังโลกออนไลน์
อืม
มันเป็นดราม่า
มันเป็นแค่บางส่วนเท่านั้น
โถมกันมา ไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆไม่ปฏิเสธว่าผิดพลาดบกพร่องไม่ปฏิเสธเรื่องนี้เลยครับพี่ต้นผิดพลาดบกพร่องจริงๆกราบขออภัยพี่อังอีกทีนะครับและพรุ่งนี้ผลกรรมเลยฮะพี่ต้นวันพรุ่งนี้ไม่รู้จะจบ
ค่ะ ค่ะ
เออ
รายการหรือก่อนจบรายการผมต้องไปกสทช
ครับ ไป
ค่ะ
ไปชี้แจงกับท่านคณะกรรมการแล้วก็หลายๆท่านนะฮะ
ชี้แจงนะอืม
เพราะฉะนั้นการทำงานของพวกเรานะคะสามารถวิพากษ์วิจารณ์ท้วงติงกันมาได้เพราะเรารับฟังกันตลอดนะแล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็พาให้กับทุกท่านเนี่ยได้พบกับสิ่งที่มันเป็นการจรรโลงสังคมสร้างสรรค์สังคมผ่านทางสื่อที่พวกเราได้นำเสนอด้วยดูกันยาวๆค่ะเรานำเสนอทุกด้านเข้าใจว่าบางครั้งคุณผู้ชมเปิดทีวีมาอ้าวเจอเรื่องนี้กำลังอยู่ทางฝั่งซ้ายขอให้ใจเย็นๆสักนิดนึงต่อจากนั้นเราจะเป็นฝั่งขวาต่อเนื่องกันเลยนะคะให้คุณ
กราบขออภัยพี่อัง ได้หมด จริงๆครับ ใช่ครับ
อืม
ผู้ชมดูจบๆแต่ถ้าส่วนไหนยังไม่สบายใจแจ้งพวกเราเข้ามาได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้นถ้าเกิดว่าไปก่อนรายการไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องๆจัดรายการจนจบต่อให้
อืม
ครับ
นะส่งกำลังใจเป็นตัวแทนพี่ใหญ่ของเราไปชี้แจงต่อนะคะ
ครับขออภัยพี่อังอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ส่วนทหารเขาก็ยังคงทำหน้าที่ของเขาอยู่ค่ะไม่ว่าโลกออนไลน์จะมีกระแสเป็นยังไงก็ตามทหารเนี่ยลุยเคลียร์ไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่เขาได้เริ่มต้นทำโซนที่หนึ่งทำแผนที่แบ่งเลย A B C D จุดไหนที่จะคืนพื้นที่ให้กับชาวบ้านได้รวดเร็วที่สุดแล้วก็มีความปลอดภัยมากที่สุดนะคะเมื่อวานนี้พี่ๆยังคงเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่บ้านหนองย่าแก้วกันอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้ข่าวดีก็คือว่าโซนดีที่มีการขีดเส้นพื้นที่เอาไว้เนี่ยตอนนี้ทำได้เกิน เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
ใกล้ใกล้ร้อยเหรอ
เหมือนกำลังดาวน์โหลดอ่ะ
อืม
อ๋อ
อ้อแผ่นดาวน์โหลด loading กำลังใกล้เต็มละส่งกำลังใจให้กับพี่ๆแนวหน้าด้วยค่ะ
คุณผู้ชมแน่นอนว่าช่วงหน้ากลับมายังคงเกาะติดสถานการณ์ชายแดนนะครับเขมรเนี่ยไม่รู้จะงัดมุกไหนออกมาแล้วเพราะว่างัดมาจนหมดแล้วล่าสุดเอามุกเดิมออกมา
อะไรอ่ะ
สิบแปดเฉลยศึกที่ไทยจับไว้อะเมื่อไหร่จะปล่อยปล่อยได้แล้วตอนนี้พยายามจะกดดันให้ไทยปล่อยทหารเขมรที่ถูกควบคุมตัวอยู่ครับ
เอามาไง
ក្រៅពីកិច្ចការងារទាំងអស់នេះ គឺខាងភាគីថៃនឹងដោះលែងដោយមិនរងចាំ។
ตามอำเภอจานอาสาพาเที่ยวครั้งที่สามเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามรายละเอียดการสมัครได้ที่ Facebook ตามอำเภอจานครับ
We share, we share with you, we care, we cool for you, we breathe, we fight with you. We fight with you.
สูดหายใจให้เต็มพลังและส่งเสียงเชียร์ดังๆ ไปกับไดกินในซีเกมส์และอาเซียนพาราเกม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
Daikin.
หกสิบห้า ปี พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability.
รู้ว่าแม่อยากดูแลเราได้เหมือนเดิม เลยดูแลเขาด้วย Lively กางเกงซึมซับสบาย มีแผ่นซึมซับ charcoal ใหม่ ลดกลิ่นแอมโมเนีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ดูแลตัวเองได้ ดูแลคนที่รักด้วย
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมึงกินเบนโตะมันเผ็ด
ปัญหาผิว ปลิวเลยค่ะ ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทฟังทันไหม ฝ้าแดดทาลำไยดูนินใสทาแตงโมมีริ้วรอยทาแครอทผิวสวยพร้อมเสิร์ฟจุฬาเฮิร์บจุฬาเฮิร์บ
เด็ก gen อนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา ไฮ คิว ยู เอช ที รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี ฟอส ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง ไฮ คิว ยู เอช ที แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
งานแฟร์ใหญ่ที่สุดส่งท้ายปี บ้านและสวนแฟร์ Living Festival จัดใหญ่ครบทุกโซน Explore และโซนสินค้า Outdoor ก็มี ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายนนี้ Impact เมืองทองธานี
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย ไฮ คิว เอส Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ ไฮ คิว เอส Cool
น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ มีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาเรเออ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มีแอลคานิทีน มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
โอ้ยขี้นก เฮ้ย ต้องเรียกใครอ่ะ ยิ่งคิดเยอะยิ่งอึดอัดอมฮอนเลย แค่หายใจก็สดชื่น
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผ่อนเซอร์เลย
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง กรมการขนส่งทางบก เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ ยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
เจ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าที่ทางกัมพูชาได้ประกาศต่อไทยล่าสุดตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เขากำลังถามหาเฉลยศึกทั้งสิบแปดคนนะคะโดยทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชาก็คือปลักคนนี้เนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้ไทยกัมพูชาบรรลุข้อตกลงสันติภาพกันแล้ว
อืม
บรรลุข้อตกลงแล้วเตรียมที่จะลงนามแล้วก็จะปล่อยตัวสิบแปดเฉลยศึกแล้วด้วยค่ะ
កិច្ចការងារទាំងអស់នេះ។